สวัสดีครับกับผมครูเอนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านทาง Channel YouTube แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับทางไลฟ์สดชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้วันที่6มีนาคม2563นะครับ ก้าวเข้าสู่เดือนมีนาคมได้สักพักแล้วนะครับ ก็ พูดถึงปัญหาเรื่องไวรัสนะครับที่แพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับก็เป็นที่ตื่นตกใจกันก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับรักษาสุขภาพทุกท่านก็ มีวิธีการอะไรที่เราศึกษามาเราก็เอามาดูแลตัวเองนะครับแล้วก็คนใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงปัญหาเรื่องอื่นที่มันมากับเนี่ยเวลามีคนไทยมีปัญหาอะไรกันมักจะชอบทะเลาะกันนะเนาะ คนไทยรักกันครับอย่าซีเรียส <laughs> นะครับมีอะไรก็แบ่งปันช่วยเหลือกันนะครับอ่ะโอเค สำหรับวันนี้มาพูดถึงเลขกลุ่มที่หลายคนสนใจนะครับจริงๆกลุ่มนี้ พูดก่อนจริงๆวันนี้ผมชอบนะ แต่ผมขอพูดก่อนครับว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยเมื่อวานมีคนสอบถามมาเยอะแล้วก็เป็นเลขที่ บางทีเนี่ย ตัว เจ้าของเบอร์หรือว่าเจ้าของเลขที่มาถามเนี่ย เขารู้สึกไม่สบายใจ ในมุมมองของหลายๆคนหรือของศาสตร์เนี้ย นะครับที่มองเลขว่าเฮ้ย เขาบอกว่าเลขนี้เสียนะเขาบอกแล้วเลขนี้ไม่ดีนะอาจารย์มองว่ายังไง สำหรับผมนะเรื่องตัวเลขเนี่ยเมื่อก่อนนะผมยอมรับว่าผมก็เป็นนะ ผมก็เป็นในเรื่องของเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้แล้วก็ไม่ลึกมากช่วงที่ผมทำนายเริ่มทำนายได้สัก2-3 ปีอ่ะ มันก็จะมีลักษณะของตำรามันจะแบ่งชัดเจนว่าเลขไหนบอกว่าดีเลขไหนบอกว่าไม่ดี นะครับแต่พอผมเริ่ม รับคำปรึกษาเยอะๆเริ่มทำนายเยอะๆคือด้วยอาจจะเป็นด้วยบุคลิกผมเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบเปิดรับฟังอ่ะพอเรารับฟังปุ๊บเราก็จะได้เหมือนกับว่ามันเป็นคล้ายๆกับ ภาพสะท้อนของแต่ละคนที่เขามาถามในเลขที่เขาเป็นเนี่ยเขาบอกว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นบางทีก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ว่ามันจะออกแนวนั้นมันจะออกแนวนี้นะครับซึ่งผมก็เก็บมาเรื่อยนะ เก็บมาเรื่อยแล้วก็เก็บมาเป็นสถิติเลยผมมองรู้สึกว่า จริงๆแล้วตัวเลขก็บอกตรงนะแต่ว่า สิ่งที่เรามอง ไม่เหมือนกันเพราะบางทีเราก็มองคนที่มองไม่เหมือนกันบางทีเขาศึกษาแล้วเขาก็เขียนในมุมมองของเขาส่วนอีกคนอื่นก็เขียนในมุมมองตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเลขมันคือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมจึงมีมาเข้าใจทีหลังว่าเลขมันมีสองด้าน เสมอ เพราะพื้นฐานมันก็มีสองด้านเสมออยู่แล้ว อย่างเช่นด้านที่ผมบอกด้านด้อย กับด้านเด่นมันมีอยู่แล้วมันมีทุกเลขอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะด้อยจะเด่น ตอนไหนอะไรยังไง ใครจะเป็นคนกำหนดให้มันไปด้อยไปเด่นส่วนตัวนะส่วนตัวผมเป็นคนเชื่อว่า เลขมันจะไปทางเด่นหรือว่าไปทางดีก็ต่อมาก็ต่อ ขออภัยครับก็ต่อเมื่อ เจ้าชะตา ตอนนั้นจิตสว่างจิตสว่างจิตนิ่งจิตสงบ นะครับคิดพูดทำดีมองแต่สิ่งดีๆสิ่งรอบข้างมันก็ดี เลขมันก็สะท้อนไปทางดีแล้วก็เป็นตามแนวทางของเลขที่ไปทางด้านดี ส่วนใครที่จิตตกฟุ้งซ่านนะครับจิตตกฟุ้งซ่าน ไม่เข้าใจ มีความอยากมีกิเลสมีอะไรพวกนี้ เลขมันก็เป็นเหมือนเลขนั่นแหละสมมติเลข2เนี่ยสมมติเลขเดียวนะเลข2เนี่ยมันไปด้านเด่นก็อ่อนโยนนะเข้าอกเข้าใจคนอื่น นะ แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรมีความอ่อนน้อมนะครับ นุ่มนวลนะแต่ถ้าไปด้านด้อยคืออ่อนไหว ไม่มั่นคงใช่ไหมมันก็มีตรงนั้น แล้วอย่างที่ผมบอกถ้าไปด้านเด่นก็ต่อเมื่อเจ้าชะตาเนี่ย คือมีความมั่นคงในจิตใจมีความรู้สึกแบบพร้อมที่จะ ดำเนินชีวิตด้วยจิตใจตั้งมั่นนะคือไม่ได้ตามเลขอ่ะแต่เมื่อไหร่ที่คนคิดว่าเอ้ยรอความหวังว่าพอมีเลข2เนี่ยฉันต้องเป็นคนอ่อนโยนครับคือเวลาที่เรามองให้สมมุติว่าเรามองให้ญาติพี่น้องหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็มองไปในแนวของ อยากให้เขาเปลี่ยนไปสมมติคนแบบห้าวๆห้าวๆมาแรงๆมาแบบปากไม่ดีแล้วก็ไปบังคับให้เขาใช้เลขเนี้ยปุ๊บแล้วมันไม่เป็นแบบนั้นมันไปทางไหนครับเขาไปทาง หวั่นไหวแบบ อยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูงคือมันอาจจะไม่ได้รุนแรงแต่กลายเป็นแบบว่าอย่างนั้นไปมันกลายเป็นด้านด้อยไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนึกออกใช่ไหมผมอธิบายให้ฟังมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ ผมเลยมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ เลขมันไม่ได้กำหนดมันอยู่ที่เจ้าชะตากำหนดว่ามันจะไปทางด้านดีหรือเปล่า เจ้าชะตาต้องคิดพูดทำดีก่อนคือลงมือทำด้วยแล้วให้มันไปทางเชิงบวกด้วยไม่ใช่แบบว่า รอมันทำเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเราไม่มั่นคงในทางอารมณ์ไงพอเราไม่มั่นคงทางอารมณ์มันพร้อมไปอยู่แล้ว เพราะเลขมันเปิดมาสองด้านอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมคือถ้าเรานำเลขอ่ะเราพารู้สึกจะไปได้ไงจะไปทางด้านคือกูต้องทำดีฉันต้องคิดดี ไม่ได้ว่าเพื่อนเราต้องไปทางทำดีอะไรเงี้ย แต่ถ้า คุณเปิดก่อนเลยฉันมีสองฉันต้องดีฉันอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็มาเองอะไรเงี้ย คือมันเปิดสองด้านนึกออกไหมครับแต่ถ้าเรากลับว่าเราเป็นคนกำหนดสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันก็ไปแต่ด้านที่เรากำหนดน่ะ นึกออกไหมแต่แน่นอนอ่ะคิดดีมันถึงจะไปทางดี <laughs> ถ้าคิดไม่ดีมันก็ไม่มีทางจะไปทางดีได้นะครับลักษณะนี้เล่าให้ฟังก่อนเพราะฉะนั้นเลขไม่เหมือนกันสำหรับผมคือชอบกับไม่ชอบ นึกออกไหมถ้าผมชอบผมก็ผมชอบแนวเนี้ยผมก็ชอบแต่ผมบอกว่าแล้วไอ้เลขทางไม่ดีเนี่ย ทางไม่ดีเนี่ย ไม่ใช่ไอ้เลขที่มันมีทางไม่ดีของเลขที่ผมชอบเนี่ยผมรับได้ไหมผมรับได้ก็ผมชอบอ่ะ นึกออกไหมแต่ผมก็รับได้ในทางไม่ดีของมันนะ แต่ถ้าเลขแบบ บางคนน่ะเลขดีสำหรับเขาอ่ะสำหรับผมไม่ชอบทางเนี้ย ผมเหมือนตัวผมเองผมก็รับไม่ได้ ผมก็เลยไม่ชอบไงแต่ผมไม่เคยบอกว่ามันไม่ดีนะผมแค่ไม่ชอบ สำหรับเลขมันมีแค่ชอบกับไม่ชอบครับ มันไม่มีอะไรใช้แล้วดีแล้วอะไรอย่างที่ผมบอกในข้างต้นนั่นแหละ คือมันถามมาหลายคนผมก็เลยใช้ไหนๆก็จะพูดแล้วเอาคลิปนี้นะครับพูดไปเลย <laughs> นะครับเนี่ยก็คือแนวนี้ เลขไหนนะกลุ่ม899เนาะ ถ้าใครต้องการมองวิธีการมองของผมนะในเรื่องของมองเลขนะก็มาดูที่คลิปนี้นะครับ พูดก่อนที่จะไปถึงเลขกลุ่มนะครับอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องเต็มๆของเลขวันนี้ที่จะพูดกันก็คือ899ผมใช้คำว่าอัจฉริยภาพของผู้บริหารนะ เพราะว่าเมื่อวานเราพูดไปเรื่องของ89นะครับ1198นะครับเป็นลักษณะของผู้บริหารที่โดดเด่นอันนี้คืออัจฉริยภาพผมใช้คำว่าอัจฉริยภาพเพราะว่า99เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเลขที่ค่อนข้างจะไปทาง เขาเรียกว่าทำได้หลากหลายอ่ะมีทางออกที่มากมาย เพราะฉะนั้นพอมันรวมกับกลุ่มของเลขของผู้บริหารเนี่ย89เนี่ยแสดงว่าคนคนนี้มีลักษณะการบริหารที่ เยอะแยะมากมาย นึกออกไหมครับ จะบริหารแนวไหนก็ได้จะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นในลักษณะการลงมือการจัดการเนี่ยเขาเก่งเพราะว่าเขา จะงานเล็กงานใหญ่งานย่อยงานคือเป็นผู้บริหารที่หาทางออกได้เก่งอ่ะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเขาเป็นคนที่มีอัจฉริยภาพทางด้านการทำงาน นะครับวิสัยทัศน์เขาค่อนข้างจะ หลากหลายอ่ะดูกว้างอ่ะนะครับ เอามาเข้าถึงเรื่องของการทำงานก่อนเลยแล้วกันนะครับด้านแรกการทำงานเขาเป็นคนจริงจังนะครับจริงจัง แต่ว่าลักษณะของทำเนี่ยเขาต้องแบบว่า ทำเลยอ่ะไม่ช้าแล้วทำแต่ละครั้งมันทำเป็นงานชิ้นใหญ่พอเป็นงานชิ้นใหญ่ปุ๊บมันก็เลยดูหวือหวา นะครับเลขนี้ก็เลยมักจะมาแบบเหมือนพวกรถสปอร์ตนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าจัดการอะไรก็ได้อย่างที่ผมบอกนะครับส่วนเรื่องของบุคลิกแน่นอนว่าดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือดูแปลกตา ดูแตกต่างเพราะว่ามันมีลักษณะของ99มาด้วยดูไม่เหมือนใคร นะครับดูไม่เหมือนใคร คือเหมือนผู้บริหารออกแนว เฟี้ยวๆอ่ะ <laughs> นะครับเห็นแล้วก็แบบว้าวๆอ่ะแต่ก็ยังดูดีดูมีความ ดูมีอำนาจบารมีอยู่ในนั้นอยู่ด้วยนะครับส่วนเรื่องของความนึกคิดแน่นอนผมบอกว่ามันคิดเร็ว แนวความคิดของคน99มันคิดเร็วนะครับแต่ว่า89เนี่ยค่อนข้างจะคิดใหญ่ เพราะฉะนั้นรวมกันก็เหมือนทั้งเร็วทั้งใหญ่อ่ะนึกออกไหมคิดอะไรก็ปุ๊บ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 ขึ้นมาเลยคิดแล้วลงมือทำได้เลยนะครับ ส่วนด้านอื่นอย่างเช่นด้านความรัก ด้านความรักก่อนนะ ด้านความรักก็คือเป็นคนที่จริงใจจริงจังอาจจะมีแนวทางเยอะแยะที่แบบจะทำถ้ามีคู่แล้วโอเค <laughs> แต่ถ้าไม่มีคู่ก็อาจจะเลือกเยอะหน่อยเพราะว่าตัวเองมีแนวทางเยอะแยะ ว่าจะเอาแบบไหนแต่มักจะต้องเป็นแนวทางที่ตัวเองชอบเสมอนะครับที่ตัวเองชอบเสมอ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นคนเอาแต่ใจนิดนึงนะครับอาจจะไม่ค่อย โรแมนติกแต่ค่อนข้างเฟี้ยวนะครับ แต่ <laughs> ค่อนข้างเฟี้ยวถ้าชอบแนวอินดี้ก็ ลักษณะนี้ก็ได้แต่ถ้ามองในเรื่องของความจริงจังถ้าบอกว่าเขาชอบใครเขาก็จริงจังนะ จริงจังแล้วก็จริงใจ ส่วนเรื่องการเงินผมมองว่าหาเงินเก่ง แล้วก็ถ้าจะเรื่องใช้เงิน ก็ใช้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบถึงขนาด ฟุ่มเฟือยมากเพราะว่ามันก็มีเลข8เนาะเป็นเลขที่ต้องใช้จ่ายอยู่แล้วแต่มาเลข99นี่ก็คือปกติ ไม่ได้อะไรนะครับ อีกเรื่องนึงที่เขาพูดถึงว่า99นี่กั้นเสน่ห์กั้นเงินกั้นอะไรไหมสำหรับผมไม่นะสำหรับผมคือเลขทางออก ทางออกก็คือถ้าหมุนเลข8เป็นเลขการหาเงินเพราะฉะนั้นเขาคนนี้ก็แสดงว่าสะท้อนเรื่องของ เขาหาเงินนะ เขาหาเงินได้หลากหลายอ่ะ แต่เขาอาจจะใช้เงินได้หลากหลายด้วยถ้าเกิดว่า แนวทางมันกลับกันหมายถึงเจ้าชะตาสติ แบบไม่ค่อยอยู่กับที่ <laughs> กระร่องกระลอยอาจจะมีอะไรเรื่องใช้จ่ายบ้างแต่แน่นอน89มันคือเลขบริหารครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาหาเงินมาได้หรือเขาจะใช้จ่ายเขาต้องคิดก่อนแล้วล่ะว่าจะต้องใช้อะไรทำอะไร แต่ก็ไม่ได้เลขเก็บเงินจ่าคือไม่ได้เลขเก็บเงินเก่งอะแต่ว่า ถ้าเรื่องการจัดการว่าจะต้องใช้จ่ายอะไรก็มีเรื่องของสิ่งนี้อยู่บ้างนะครับคราวนี้ ในด้านของ ภาพรวมนะครับภาพรวมผมมองว่าคือถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไร แบบ คือชอบทำอะไรที่มันเป็นระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นอะไรมากๆเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงแนว นึกออกไหมครับเพราะเนี่ยมันไม่มีกรอบ เลข8 9เนี่ย เขาทำอะไรเขาทำเลยนะครับเลข8 9ลักษณะเป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการแบบมีการกรอบมีระเบียบมีอะไรหน่อยเนี่ย ผู้บริหารแนวนี้ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับไม่ได้ คือมันจะต่างกับ มันจะมี789ไม่ใช่899นะคือที่ผมชอบมากกว่าเพราะว่าแนวทางมันหลากหลายถ้า789จะมีแนวทางค่อนข้างชัดเจน ทำแบบจะคิดเพราะมันมี7อยู่มันต้องคิดก่อนนึกออกไหมต้องลงมือคิดจริงๆจังๆก่อน นะครับแต่พอเป็น99นี่คิดเหมือนกันแต่แบบคิดเร็วไง คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเรื่องใหญ่ด้วย คือถ้ามันตรงแนวเรามันใช่เราโอเคผมชอบผมก็ชอบผมชอบแบบนั้นไงแต่ถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูขาดเสน่ห์ไปนะมันดูจริงจังมันดูอันนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยก็ คำว่าจริงจังของคนเล่นนี้ไม่ได้จริงจังแบบซีเรียสอันนั้นมากก็มีตลกโปกฮาแบบเฮฮาบ้างแต่ว่าเป็นคนจริงจังแบบหยิบแล้วต้องทำคือทำแล้วทำเลยไม่มีแบบว่ามานั่งครุ่นคิดอะไรนะครับลักษณะจะเป็นแบบนั้น ได้ยินเสียงนก <laughs> โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็สำหรับเลขกลุ่มนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ฝากไปนะครับมันมีแต่เลขที่เราชอบหรือไม่ชอบนะมันไม่ได้มีเลขดีเลขเสียเลขร้ายไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องใช้แล้วต้องอย่างนั้นใช้ต้องนี้มันคือมันไม่ คือถ้าเราอ่านเลขขาดเอาเราอ่านเลขออกเนี่ยมันก็จะเป็นแนวทางที่แบบว่าเราเข้าใจมัน แล้วเราก็มองว่าจะเป็นยังไงสำหรับผมผมไม่ได้เอาเลขมานำ แต่ผมเอาเลขเป็นแนวทางในการมองแต่ผมเอาตัวผมเองหรือว่าจิตใจผมอะมองว่าต้องไปทางไหนต้องทำอะไรยังไง นะครับอย่าเอาเลข <laughs> คือถ้าเราเลขนำเมื่อไหร่มันไปสองทางแน่นอนรอไงรอให้มันเกิดแล้วเลขมันมีสองด้านมันก็ไปทั้งสองด้านได้ นะแต่ถ้าเราเอาตัวเรานำยังไงก็ เราก็รู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรนึกออกไหมเราก็ต้องไปทางดีอยากได้ดีก็ต้องไปทางดี <laughs> นะครับอย่าไปซีเรียสมากนะครับอย่าไปหวังพึ่งมันมาก ต้องทำเองทุกอย่างคือสมมุติว่า เราคิดว่าเด็กคนหนึ่งเราเหมือนมองให้มันเป็นเด็กคนหนึ่งใช้เด็กคนหนึ่งไปซื้อของ การไปซื้อของคือเขาได้ ตัวเด็กได้ตังค์ไปแล้วก็ไปซื้อของเขาจะกลับมาให้เราไหม ก็ไม่รู้ไง <laughs> นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้จักกันเลยหรือไม่อะไรเลยมันก็ไม่ได้กลับมาหานึกออกใช่ไหมมันอาจจะไปเลยคือมันมีแนวทางถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นคิดไม่ดีอ่ะ เอาใช้ฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่รู้เรื่องมันก็ไปของมันเลยแต่ถ้าแบบเด็กคนนั้นกลายเป็นเด็กดีคือ อาจจะมีโชคไง ว่าเด็กดีมันอาจจะกลับมา แต่มันเลือกไม่ได้นะครับถ้าเราต้อง พึ่งคนอื่นน่ะ นึกออกไหมแต่ถ้าเราทำเองเนี่ยเดี๋ยวฉันซื้อเอง เดินไปเลยเดินไปซื้อก็ได้ของเลย นึกออกไหม <laughs> ประมาณนั้นคือผมเทียบให้ดูแบบอาจจะดูแบบตลกตลกแต่คือแนวทางแนวคิดผมเป็นแบบนั้นจริงๆครับผมไม่ค่อยเอาเลขนำตัวเองอ่ะ <laughs> ผมชอบมันเป็นแนวทางแล้วผมกำหนดเองนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ เมื่อวานผมสอบถามไปในชั้นคลาส4 เมษายนว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหา โควิด -19 มากๆเนี่ย จะขอเลื่อนได้ไหมก็หลายท่านก็เข้าใจนะครับว่ามันน่ากลัว แต่จริงๆผมยังไม่เลื่อนนะ <laughs> ผมก็ยังประกาศรับสมัครอยู่เรื่อยครับผมไปแน่นอนนะครับวันที่4ผมไม่เลื่อนนะ <laughs> นะครับวันที่4 เมษายนนะครับก็ยังไปเหมือนเดิมเพราะว่าจองห้องมาแล้ว <laughs> นะครับแต่ก็อาจจะมีมาตรการป้องกันตัวเองค่อนข้างดีหน่อยนะครับ แต่ถ้ามันแบบร้ายแรงจนผมป้องกันตัวเองไม่ได้แล้วคือมันเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศอะไรอีกเรื่องนึงซึ่งมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ในประเทศไทยครับเราประเทศเรามัน นะ ป้องกันตัวเองดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งทางโซเชียลทั้งทางโลกแห่งความจริงก็ ผมก็เห็นกับตาก็มีการป้องกันกันเยอะแยะมากมายนะครับอย่างป้องกันอย่างแรกเลยผมไป ร้านอะไรนะผมไปร้าน ร้านขายยาทุกร้านแฟนผมก็ไปหาซื้อแอลกอฮอล์ มันหมดครับ มันเหลือแต่ขวดเล็กๆซื้อมาก็บอกโอ้โห แต่คนนี้กักตุนกันเต็มที่นะครับเชื้อโรคนี่ไม่มีเข้าบ้านแน่นอนนะครับผมก็มองว่าโอเคเราก็ระดับหนึ่งเพราะนั้น4 เมษายนผมยัง plan เหมือนเดิมอยู่นะครับก็ถ้าใครยังไม่สมัครก็มาสมัครกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ